แล้วก็มาสู่คุณครูผู้ค่ะ <laughs> คุณครูผู้นี่นะคะ มีอีกแนวหนึ่งค่ะโรงเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะคุณครูผู้สอนสังคมเพราะฉะนั้นแนวเนี้ยก็จะออกในทางด้านชุมชนสังคมเชิญครูผู้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับ ครูใหม่นะคะตัวชอบเก่งๆเหมือนกันเพราะไม่คิดว่าเวทีจะใหญ่ขนาดนี้นะคะคิดว่าน่าจะคุยกันเล็กๆแต่ก็เล่าให้ฟังได้นะคะเกี่ยวกับโรงเรียนซำฆ้อพิทยาคมซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็กที่สุดในจังหวัดระยองนะคะ เด็กที่เก่งๆนะคะเขาก็จะเข้าไปเรียนกันที่โรงเรียนใหญ่ๆในเมือง เรื่องความเก่งกาจทางด้านวิชาการนะคะเราเรามีเรา สอนวิชาการเต็มที่ตาม ที่ครูทุกคนจะมีความสามารถสอนให้ได้ แต่เด็กจะรับได้ทั้งหมดหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะคะสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้อำนวยการมักจะพูดกับเราเสมอก็คือว่า ถึงแม้ว่าเด็กเราจะไม่เก่งวิชาการ แต่ถ้าเขามีวิชาชีวิตรับรองว่าชีวิตเขาดีแน่ นะคะเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะที่เข้าสู่โรงเรียนซำฆ้อพิทยาคมเนี่ย เริ่มมาตั้งแต่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะโรงเรียนเนี่ยได้รับหนังสือฉบับหนึ่งเชิญชวนให้เราเนี่ยนะคะเข้าร่วมโครงการ เป็นสถานศึกษาเกี่ยวกับสถานศึกษาพอเพียงนะคะ เราก็ มีการประชุมมีการพูดคุยนะท่านผู้อำนวยการนำเรื่องนี้เข้ามาพูดคุยแล้วก็บอกว่า เป็นเรื่องที่ทันสมัยเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ก่อนที่ท่านจะฟันธงลงไปว่าต้องทำต้องเป็นท่านมาถามก่อน ถามกับครูทุกคนนะคะว่าสนใจไหมคิดว่าน่าจะทำได้หรือเปล่านะคะครูหลายๆคนพูดคุยกันก็มองว่า มันก็เป็นสิ่งที่ในอนาคตมันต้องมาถึงเราแน่เราต้องทำแน่เพราะฉะนั้นทำก่อนเลยก็ไม่ไม่น่าจะแปลกนะคะเราก็ ตอบรับทุกคนก็คือครูทั้งโรงเรียนก็บอกว่าโอเคยอมรับแล้วจะทำ เพราะฉะนั้นพอเริ่มที่จะทำท่านผู้อำนวยการก็บอกว่าอยู่ดีๆจะมาทำก็คงทำไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่า คำว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันคืออะไร หลายคนอย่างที่ท่านอาจารย์พรไพศาลบอกครั้งแรกนะคะก็สอนสังคมก็ยังไม่รู้อีกว่าหลักปรัชญาที่แท้จริงคืออะไรคิดอย่างเดียวว่าทฤษฎีใหม่แล้วก็พร่ำสอนเด็กนักเรียนในเรื่องของทฤษฎีใหม่ นะคะว่าต้องสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบเด็กๆเขาก็ฝังหัวไปแต่เรื่องเนี้ย จนท้ายที่สุดนะคะ มีการจัดกิจกรรมนะคะ ประกวดโครงงานเกี่ยวกับเรื่องของ หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะที่โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยโรงเรียนซำฆ้อเองก็แบบงูปลาปลานั่นแหละค่ะทำโครงงานกันใหญ่เลยแล้วก็ส่งมาประกวดแล้วก็มีการ มีเวทีให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักปรัชญาโดยท่านดอกเตอร์ปิยนุชพิบูลสราวุธนะคะไปให้ความรู้ วันนั้นเราเหมือนกับพลิกฝ่ามือของเราอะว่า อ๋อ จริงๆแล้วมันคืออย่างนี้หรอเหรอที่เราเข้าใจกันมาตลอดมันไม่ใช่เลย มันทำให้เราได้มองเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นว่าถ้าจะนำพาโรงเรียนของเราไปใน ทิศทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดสมัย นะคะแล้วก็ มากลับมามองบริบทของโรงเรียนเราว่าเรามีอะไรคือสิ่งที่เรามีเรามีอะไรบ้างแล้วสามารถที่จะปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับหลักปรัชญาได้หรือเปล่าแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วก็มองว่ากิจกรรมที่เราทำหลายๆกิจกรรมที่ทำอยู่แล้วในโรงเรียนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือกิจกรรมของ หลักปรัชญานี่แหละเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอาตัวหลักปรัชญาเนี่ยเข้ามาอธิบายสิ่งที่เราทำมากกว่า นะคะเราก็เลยเริ่มมองแล้วก็เริ่มเริ่มคิดว่าสิ่งที่เราทำมีอะไรบ้างแล้วเอาหลักปรัชญาเข้ามาอธิบายได้ยังไงบ้าง นะคะตรงนั้น พอเราได้ จุดคิดแนวคิดหลักคิดแล้วเนี่ยนะคะ เวลาเราถ่ายทอดสู่นักเรียนเราก็ไม่ได้มาบอกว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมันมีสามห่วงสองเงื่อนไขสี่สมดุลอะไรเราไม่ได้พูด แต่เราจะถ่ายทอดผ่านกิจกรรม คือทำก่อนแล้วค่อยบอกเขาทีหลังว่าสิ่งที่ทำมันคืออะไร ก็ทำให้เด็กๆเนี่ย ถูกฝังหัวใหม่ในเรื่องของหลักปรัชญา ว่าจริงๆแล้วมันคือสิ่งนี้นะแล้วค่อยๆอธิบายเขาก็จะซึมซับเรื่อยๆซึ่งโรงเรียนเราก็จะมีกิจกรรมเยอะมากนะคะในเรื่องของหลักปรัชญาหลายกิจกรรม นะคะแล้วเด็กๆเองเนี่ยเขาซึมซับค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆจนท้ายที่สุดเนี่ยเขาสามารถที่จะนำเอาหลักปรัชญาเนี่ยไปอธิบายในสิ่งที่เขาทำได้ ค่ะ
ครูผู้เองอะค่ะ คิดว่าตัวเองเนี่ย ได้นำเอาหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปในตัวเองเข้าไปในวิถีชีวิตยังไงบ้างคะ
ก็ไม่แน่ใจว่า สิ่งที่เอาเข้ามาเนี่ยมัน มันได้ทั้งหมดหรือเปล่านะคะแต่บางสิ่งบางอย่าง อย่าง พอเรารู้ว่าหลักปรัชญาคืออะไรเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรามักจะทำกันเสมอก็คือ เราจะวางแผนการทำงานทุกครั้ง ไม่ว่าเราจะทำเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เพราะการวางแผนการทำงานจะทำให้เรามีแนวปฏิบัตินะคะว่า ถ้าเราเกิดปัญหาอย่างเงี้ยเราจะแก้ไขปัญหายังไงนะมีการวางแผนกันตลอดเวลา แล้วก็เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรามุ่งมั่นความมุ่งมั่นต่างๆเหล่านี้เด็กๆเขาเห็นตลอดเพราะบางครั้งเราก็ต้องเรียกเด็กนักเรียนเข้ามาช่วยทำกิจกรรมด้วยค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขาซึมซับในความมุ่งมั่นและตั้งใจของเรา
คือทำให้ดูอยู่ให้เห็นเลยนะคะ ไม่ต้องมาพูดบอกกันละ เอาละค่ะ ทีนี้น้องปุ๋ยลองสะท้อนหน่อยสิคะว่า หนูได้เรียนรู้อะไรจากคุณครูผู้บ้างในเรื่องของแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณครูทำให้เห็นนะคะ
ก็สำหรับสิ่งที่ได้เห็นจากอาจารย์นะคะ ก็คืออาจารย์จะเป็นตัวอย่างที่ดี ก็คือเวลาจะให้หนูทำอะไรก็คือจะจะบอกก่อนว่าจะเป็นตัวอย่างก่อนว่าเออควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้ครูเขาจะทำให้ดูก่อนตลอดเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูจะทำงานอยู่ที่โรงเรียนจะมีโอกาสทำกับอาจารย์เขาบ่อยมากค่ะ ก็จะเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาอะค่ะ เวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยจะเห็นว่าอาจารย์เนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะวางแผนตลอด เดี๋ยวก็เรียกประชุมและเลิกเรียนเอ้ามาประชุมไอเราก็อะไรเนี่ยประชุมอีกแล้วจะอะไรนักหนาก็แบบอยากจะกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็มารู้ทีหลังว่าเออการประชุมเนี่ยมันเป็นการวางแผนให้เรามีการดำเนินงานไปในทิศทางที่แบบไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยค่ะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่ดีกับตัวเรานะคะ เพราะว่าเวลาเราทำงานอะไรที่เป็น step เป็นขั้นตอนเนี่ยค่ะก็จะแบบทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นนะคะ ก็คือตรงนี้ครูเขาก็จะค่อยๆบอกเราให้เราทำกิจกรรม แล้วก็ให้เรารู้จักที่จะอ่าไหนลองเอาหลักปรัชญามาจับซิว่าเออมันได้ไหมมันเอามันพอประมาณยังไงอะไรเงี้ยค่ะ จน หนูเองตัวหนูเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะว่าตัวเองเนี่ยซึมซับมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ จากย้อนหลังไปสองสามเอสามสิบปีก่อนค่ะ ตอนหนูอยู่มหนึ่งค่ะ ก็คือ ตอนนั้นคือหนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจใครอะค่ะ คือเอาตัวเองก่อนละกัน การเรียนก็เหมือนกันค่ะ คือเห็นจะเรียกง่าย ๆ คือเห็นแก่ตัวเราอยากจะได้เราอยากจะได้จากคนอื่นตลอด เราไม่เคยที่จะเป็นคนที่ให้คนอื่นก่อนค่ะหวงวิชาค่ะ เวลาเพื่อนมาถามอะไรเงี้ย ก็จะกักกักไว้ไม่บอกหรอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเพื่อนรู้หมดเดี๋ยวสอบขึ้นมาเดี๋ยวได้เท่าเราอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะก็เราก็ทุกครั้งที่จะสอบเนี่ยก็จะไปถามเพื่อนตลอดเลยเฮ้ยถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะสอดแนม แล้วก็จะเห็นว่า เอ๊ะเพื่อนเขาก็ไม่ค่อยจะบอกเรา จนกระทั่งหนูอยู่ม สี่ หนูก็ได้ทำกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือกิจกรรมพี่สอนน้องค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้คือเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมาก มันเกิดจากจิตใต้สำนึกของหนูจริง ๆ หนูมีการรวมกลุ่มกับเพื่อนๆ ที่จะ ไปสอนหนังสือน้องๆชั้นป สี่ ป ห้า ป หก ในโรงเรียนบ้านทุ่งหินซึ่งเป็นโรงเรียนที่หนูเคยเรียนมาก่อนนะคะค่ะพอหนูไปอาจารย์ที่โรงเรียนเขาก็รู้สึกดีใจนะแบบเออเนี่ยมีรุ่นพี่เขาจะมาสอนน้องๆก็เฮกันใหญ่เลยแบบดีใจไม่เคยมีกิจกรรมอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีชุมชนนะคะเขาก็ให้ให้ความร่วมมือดีมากเลยค่ะเขาก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเลี้ยงอาหารน้องๆในเรื่องของงบประมาณก็ คือเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้ได้เลยค่ะเขาก็จะแบบมาถามเราเอ๊ะเออเนี่ยใช้งบประมาณอะไรมั่งใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราดำเนินกิจกรรมได้แบบสะดวกมากแล้วก็ คือหนูได้รับการปลูกฝังจากโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพอหนูได้มาทำกิจกรรมเนี้ยค่ะหนูก็มีการถ่ายทอดสู่น้องๆสวมเลยค่ะพวกหนูเป็นครูคือพวกพี่ๆเนี่ยค่ะเป็นครูเป็นผู้บริหารส่วนน้องๆก็สวมสวมวิญญาณเป็นพวกหนูกันนะคะก็ถ่ายทอดกันไปแบบที่อาจารย์ถ่ายทอดให้กับพวกหนูมานะคะก็คือไม่ได้บอกน้องๆหรอกค่ะว่าหลักสามห่วงสองเงื่อนไขเป็นยังไงแต่เราให้น้องทำผ่านกิจกรรมต่างๆอะค่ะอย่างเช่นการปลูกผักการเล่นเกมอะไรเงี้ยค่ะก็คือน้องๆเขาก็น่าจะซึมซับเพราะว่าตัวเราเองก็ใช้ได้ผลนะคะให้เขาทำบ่อยๆเขาก็จะจำได้ค่ะ ค่ะแล้วก็ สำหรับตรงนี้นะคะโรงเรียนหนูก็จะสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เรารู้จักตัวเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นรู้จักตัวเองก็คือรู้จักว่าตัวเราเป็นใครเรามีความรู้ขนาดไหนพอประมาณกับตัวเราเองพอประมาณกับ กำลังของเรานะคะเข้าใจผู้อื่นเนี่ยก็คือเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างตัวเรากับผู้อื่นนะคะคนเราเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่เหมือนกันแล้วค่ะฐานะก็ไม่เหมือนกันแล้วไอ้ยิ่งที่ไปสอนน้องๆป สี่ ป ห้า ป หกนะคะก็คือเราเข้าใจเขาใช่ไหมคะบางคนเนี่ยเขาอยู่ป ห้า เหมือนกันทำไมน้องคนนี้อ่านหนังสือออกคนนี้อ่านหนังสือไม่ออกเนี่ยค่ะมันเป็นความแตกต่างพอเราเข้าใจเขาเราก็รู้จักที่จะช่วยเหลือเขาคือคนที่เขาเด่นกว่าเราคนที่เขาเก่งกว่าเราคือเราไม่ใช่ว่าเราจะไปอิจฉาเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่มันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้เราเป็นแบบเขาถ้าเราอยากเป็นแต่คนที่เขาด้อยกว่าเรานะคะไม่ใช่ว่าเราจะไปเหยียบย่ำซ้ำเติมแต่ว่าให้เราช่วยดึงเขาฉุดเขาขึ้นมาให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเช่นเดียวกับน้องๆค่ะก็คือน้องคนที่เขาอ่านหนังสือไม่ออกก็พยายามสอนแล้วกิจกรรมที่เราทำไม่ใช่สอนหนังสืออย่างเดียวนะคะมีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สันทนาการอ่ะน้องเขาก็จะงงและเอ๊ะเพื่อนคนนี้อยู่ในห้องไม่ได้เรื่องเลยอ่านหนังสือไม่ออกครูถามอะไรก็ไม่ตอบแต่พอให้ทำกิจกรรมให้จริงๆเต้นกระจายค่ะก็แบบเป็นที่อึ้งทึ่งของเพื่อนๆมากค่ะก็คือตรงนี้ก็คือจุดเด่นของเขาเราให้เขามาอยู่ในสังคมแล้วก็พยายามดึงจุดเด่นของเขาออกมาเขาก็จะอยู่ในสังคมได้อย่างเต็มภาคภูมิค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกับหนูเอง โดยที่ไม่รู้ตัว พอเรากลับมาคิดทบทวน มีเพื่อน มีอาจารย์มาถามว่าได้อะไรจากอะไรตรง ได้อะไรจากการทำกิจกรรมตรงนี้ มันก็ทำให้เราเห็นว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การรู้จักตัวเองเข้าใจผู้อื่น สามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้จากการเรียนรู้เรื่องข้างนอกตัวหรือเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ มาสู่การเรียนรู้ข้างในตัวที่ก่อเกิดแรงสั่นสะเทือนจนกระทั่งเปลี่ยนแปลงจากเด็กหวงวิชาใช่ไหม กลายเป็นเด็กๆที่อยากจะไปแบ่งปันวิชาที่เรามีให้กับน้องๆคนอื่นๆนะคะ